ศึกษาอยู่ชั้นโรงศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนป่าไม้ทิศเก้าค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงในชุดบารมีล้นฟ้าค่ะ อาองค์ยศยิ่งฟ้าทุกแหล่งล่าล้วนร่มเย็น ดับร้อนและทุกเข็นด้วยบำเพ็ญพระกรณี พระบาททุกย่างก้าวดับรอยร้าวในปัตภี ดวงใจทุกดวงนี้ถวายพลีแด่พระองค์ ลูกน้อมจิตอธิษฐานขอบนบานทุกแห่งหน ปกป้ององค์ภูมิพล มีสุขล้นยั่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ผู้บริหารคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง โรงเรียนป่าไม้ทิศเก้า
ทรงสุขบัญชาช่างเชิดชัย งามเชิดชิน ทรงอยู่ คู่แผ่นดิน ลินลาคลอยลอยสายชนเฮ เฮ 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 บารมี มากล้น คันนา สยามรัฐ ขัตติย สักกะ มีพลเลิศล้นฟ้า มหา รา เกล้ากระหม่อมขอเดชะ ขอพระองค์ ทรงสุข ชัยโย แด่พระราชาเดโช ชื่นต่อสามลา แด่พระภูมิพลล้นเกล้า ข้าพเจ้าวันทา อีกพระบารมีล้นฟ้า มหาราชินี เราจะถวายกายและเลือดเนื้อไว้เพื่อทรงยศ เราจะประนอมดังพระบิดา ของพวกข้าไทยนี้ เราจะเคารพและจะจงรัก ด้วยศักดิ์และสี เราจะไม่หนีคนที่มุ่งร้ายที่มาทำลายพระองค์ ไม่พ้นของเรา เราต้องซื่อตรง บารมีพระองค์ทรง พวกข้าคนไทย ประเทศไทยเจริญ
ราชา ผู้ใหญ่ วีรกษัตริย์ไทยผู้อยู่ในหัวใจของปวงประชา มหากษัตริย์ผู้เสียสละชีพนี้เพื่อไทยไว้คงสืบมา เพื่อพระกรุณา เธอไทย มหา
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับโรง อ่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงณัฐัญญาฮาดีค่ะ
อ่าชื่อเล่นเนาะ
แอมม่าค่ะ
น้องเอมม่านะคะอ่านะคะพี่หวานขอทันรบกวนถามนิดนึงนะคะว่าน้องๆเนี่ยกี่คนเอ่ยที่มาการแสดงวันนี้นะคะพี่หวานลืมนับเลยนับอยู่นับอยู่นับอยู่นับนับ แสดงมายังไม่รู้นะว่าเพื่อนจะกี่คนกี่คนเอ่ย
สิบสามค่ะ
อ่าสิบสามนะคะการแสดงนี้นะคะได้ฝึกซ้อมที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ
ฝึกซ้อมที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนป่าไม้อุทิศเก้าค่ะ
อ๋อนะคะแล้วนะคะมีคุณครูใครฝึกสอนหรือเปล่าคะมีใครเอ่ย
มีคุณครูนุจรีแพรศรีค่ะ
อ๋อนะคะไหนเอ่ยข้างหน้าปะคะอ๋อคุณครูนะคะฝึกซ้อมนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
กี่ปีลูก
ซ้อมตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาค่ะ เพราะว่าได้ไปโชว์งานที่อบตค่ะ
อ๋ออบตจังหวัดนนท์หรือเปล่าคะ ค่ะนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ น้องๆนะคะก็มาแสดงสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะบอกแล้วว่าในช่วงนี้บอกแล้วเป็นช่วงต้อนรับวันเด็กนะคะน้องๆมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับน้องๆนะคะช่วงนี้นะคะบอกว่าแต่งตัวนะคะแป๊บนานมาก